กรณีของคุณโรเบิร์ตสายควันตลกในดวงใจของผมนะเหมือนว่าจะมีปัญหาในเรื่องการจัดการมรดกเพราะว่าตั้งแต่เสียชีวิตเนี่ยผมเห็นคุณบอลออกข่าวพูดเรื่องเกี่ยวกับญาติของคุณโรเบิร์ตเยอะมากเลย ในคลิปนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจให้ทราบว่าใครกันบ้างนะที่มีสิทธิ์รับมรดกของคุณโรเบิร์ตนะ1นาทีรู้เรื่อง ข้อแรกให้เราดูก่อนว่าคุณโรเบิร์ตเนี่ยทำพินัยกรรมไว้ไหมและพินัยกรรมมีผลใช้บังคับได้ไหมถ้าทำไว้และใช้บังคับได้ทุกอย่างให้เป็นไปตามพินัยกรรมโดยไม่ต้องคำนึงว่าคนที่จะรับมรดกตามพินัยกรรมเนี่ยจะเป็นคู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่จะเป็นญาติหรือไม่ แต่ถ้าคุณโรเบิร์ตไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้หรือทำแล้วมันใช้บังคับไม่ได้นะมรดกส่วนที่ไม่ทำพินัยกรรมไว้หรือใช้บังคับไม่ได้เนี่ยจะตกทอดแก่ทายาทโดยธรรมของคุณโรเบิร์ตโดยปกติมีดังนี้ 1. คู่สมรสที่ชอบด้วยกฎหมายในขณะตายกลุ่มที่ 2 คือผู้สืบสันดานมีบุตรชอบด้วยกฎหมายบุตรนอกกฎหมายที่รับรองพฤติการเช่นแจ้งเกิดอุปการะชื่อนามสกุลแล้วก็บุตรบุญธรรมที่จดทะเบียนโดยชอบกลุ่มที่ 3 คือบิดามารดาชอบที่ยังมีชีวิตอยู่ส่วนพี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายไม่มีสิทธิ์ได้ขอให้คุณโรเบิร์ตไปสู่สุคตินะ